แล้วมีกล่าวะอ่าจากรสยซียมาเยนิสินตรงไทยสกเบียวสาอเดกะาอ่อบัดส์ลพัฟยานี่ดาบอเนะที่สาอูบิลูชิยนเนาะจังตรงสาอลูลาเหมนะคะอ่าปีปปปเราเลยโอ้นี่ไต้เซียมาโหวีดูรีดติมพี่อาเซียมาจูซาบีเมน,นะคะอาสุนี้อ่าดูดูไล่สูดไมเนาะเสียมนเนี่ยเวลาเวลาสุดาะอเช่งเธอมีเวลาไหม มีเวลาไหมสวยนี้ใน,นเชินชิลางานเยอะไม่มีเวลาพักเลยครับงานเยอะไม่มีเวลาพักเลยครับสนุนีนออโลอมย่าเดนะเชนอมเมชิบูอะไรต่ก่อนนะคะพี่ครับขอเวลาสักครู่ครับพี่ครับขอเวลาสักครู่ครับสุนีอากูเชินคณาลีแล้วเข้างานให้ ตรงเวลานะเข้างานให้ตรงเวลานะสิ่างนี้ Hello a c h i e v e m e n เนาะเลยเวลาไปแล้วเลยเวลาไปแล้วอย่งนี้ Achievement หลุนวารีว่เนาะก่อนเวลานะก่อนเวลานะ Achievement เอ่อโซ่บอเนาะ Achievement มาเย่าขี่บอเนาะอะไรเียตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับตอนนี้ เวลากี่โมงแล้วครับสิอคูเชงเป็นไนไรชีบีเล่หรือเปล่าเวลานี้เธอยังไม่ตื่นนะครับเวลานี้เธอยังไม่ตื่นนะครับสิดีเชนโซ่สุนณูลาบูมาเวลาไหนก็ได้ครับมาเวลาไหนก็ได้นะครับสิเปเชงพี่พ่พลา,าลยุยมาเวลาเช้าเกิน มาเวลาเช้าเกินลาดาเชนโซไลดาดูเวลาด้วยนะดูเวลาด้วยนะสวยนี้ออเชนจี้เนาะงานอันนี้มีเวลาจำกัดนะงานอันนี้มีเวลาจำกัดนะสวยนี้ทีอัลลูกะออเชนเนี่นยแคบแตนทาราบอะเนาะเป็นภาษเนี่ยนะชเช่าเสียตรงว่าจ้าเนาะรับรับสุดากะเลขยกแค่ไหนการกระทำ ขะเวทภามาบนะันเนาะการกระทำของเขาอ่าชั้นเพียรไหมเนาะโชอัดนอนในเพียรไหมเนาะชั้นรับไม่ได้การกระทำของเขาชั้นรับไม่ได้ส่วนนี้ตุยเลือดสาวมูดิน่ะเลียกแมคเคนนวูเธอรับได้ไหมเธอรับได้ไหมส่วนี้นีเลคเคนนล่ะไม่มีใครรับได้ไม่มีใคร,ร รับได้สวยงี้ไปดตูมาเล่มคแคนไนบูเขาเกินไปผมรับไม่ได้ครับเขาเกินไปผมรับไม่ได้ครับส่วนงี้ตูลูนโรงเนียจะนอนเล่มคแคนไนบูเนาะมีคนมาส่งของช่วยรับด้วยมีคนมาส่งของช่วยรับด้วยส่วนี้พี่ชีลาปูดเด้เล่แคนไลอองช่วยรับ ของหน่วยครับช่วยรับของหน่วยครับเบยซี่เล็กแคมบีบาของอันนี้รับได้ที่ไหนครับของอันนี้รับได้ที่ไหนครับดีเบีซีกาไปมายูรย่าเล,ยเล็กแฮมยูรย่าเลยบอเนาะ <c oughs> จะไปรับเพื่อนที่สนามบินจะไปรับเพื่อนที่สนามบินสิดีไซน์มาตรงนี้ชิ้นหนตัวจูงอย่างเลียเนาะ เธอต้องรับผิดชอบนะเธอต้องรับผิดชอบนะสนิ่นง,งนี้นะี่ดังยูย่าเนี่ยเนาะไม่มีใครรับผิดชอบเลยเหรอไม่มีใครรับผิดชอบเลยเหรอสอิ่งนี้แต่ดูมะดังยูย่ารับสุดานะไรเนาะอะมิ้วมิ้วปงแส่มิ้วมิวเนี่ยเปียโนย่าเราเสียมาอุบมาเดียบย้ายยีทาบปีเดียเนะาะกว่ารับตะคุเดลเล็กขนาดนนีะ้ตีมาลุ่มยาวเนาะแต่ช้าหาดีมาเลย โอวาจาดีมาเลยดูแทบีเราเบี่ยวเราเลยนะเราวตีเทาบุเรลูเลยนะคะโดยชิ้นสัมผัสคนในเซนเนอร์ลิราชารอรักรักสักนะชิดเดียชันไม่เคยมีความรักฉันไม่เคยมีความรักสิงานแตะขามะอาชีพม่ชีพแคบูบบะนะเธอเคยรักรักฉันบ้างไหม เ,ออเคยรักฉันบ้างไหมสนินี่เงาชิบูรุละคนมีความรักคนมีความรักสิ่งนี้อาชีชืเดด,ดูดิบว่เนาะผมรักพ่อแม่ที่สุดในโลกครับผมรักพ่อแม่ที่สุดในโลกครับสิ่งนี้จะเน,นาะพีมีเนบะชื่อส่งมาว่เนาะที่รักที่รักสิาะชืดด่อดเดยวขอญาติเลยเนาะ พี่ไม่รักหนูอ่ะพี่ไม่รักหนูอ่ะอากูแต่มิวเมชิเบเนะรักครั้งแรกรักครั้งแรกสิ่งนี้พัฒมาอุสองอาชิเป็นรักครั้งสุดท้ายเป็นรักครั้งสุดท้ายสิ่งนี้นาสงาชิรักได้ไหมรักได้ไหมชิลุยาละรักมากนะ รักมากนะไอเย็นชิดเด๋เนาะรักคุณคนเดียวนะรักคุณคนเดียวนะนี่เดียวเทเรชิดเด๋เนาะทาไมรักเพราะอะไรทําไมรักเพราะอะไรบาลุชิดอะบาอัดด้วยเจ้าเนี่ยชิดเลยบ่เนาะรักไม่มีเหตุผลรักไม่มีเหตุผลชิดเดออเจ้า ยาเจมิชิวนะเนาะธุรกิจซีไวมีทำธุรกิจส่วนตัวครับทำธุรกิจส่วนตัวครับสมสีโกแวนซีไวเลือกเดาปนะเนาะพี่ทำธุรกิจอะไรคะพี่ทำธุรกิจอะไรคะสมิอากูบาซีไวเลือกเดาเลนะยปะเนาะธุรกิจอันนี้น่าสนใจนะธุรกิจอันนี้ น่าสนใจนะดิสไวนกสซีมิสาบุเกเนผมเลิกทำธุรกิจไปแล้วครับผมเลิกทำธุรกิจไปแล้วครับสิ่งนี้จะนอนดิวน์เยาได้เยไะเลยไปวีบอนะ่เนาะเขามีธุรกิจเยอะเขามีธุรกิจเยอะสิ่งนี้ถือว่าดิวนะ์เดียเมยาเรา่เนาะผมอยากจะเริ่มต้น ทำธุรกิจครับผมอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจครับส,ส่วนนี้จะนอซีิวยซาเลชินเอาเนาะทำธุรกิจร่วมกันด้วยไหมทำธุรกิจร่วมกันด้วยไหมส่วนี้นดูดูซิวายเล้าจ้ามัลาเเนาะทำธุรกิจอะไรดีทำธุรกิจอะไรดีบาซิวาเล้หญิงกลางมันเลยทำธุรกิจแล้วเจ๊ง ทำธุรกิจแล้วใจยิ่สดาซีไวแระวิเจ้ดาด่าเนี่นะธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจผิดกฎหมายสมนี้แต่ย้ามาหว่งซีไวรู้เจ้าด่าชิดเดนนะคะโอเคนะคะแล้วเท่าดีดูดูแลนี่ในติ่งพี่อาเสียมาจูซามนนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ